สวัสดีค่ะ Naaming Kotchanok ค่ะ ทุกคนคะสำหรับคลิปนี้นะคะก็ขอนะคะรีวิวนะคะสินค้าแป๊บหนึ่งนะคะห้านาทีไม่เกินนะคะวันนี้นะคะน้ำอิงก็มีกล้องนะคะเอามารีวิวนะคะอีกรอบหนึ่งนะคะนั่นก็คือรุ่น HD สามสิบสอง เอ็กซ์ สี่สิบสี่ นะคะ SFIR นะคะสำหรับกล้องรุ่นนี้นะคะต้องบอกก่อนว่ามันเป็นโมเดลฝาแฝดนะคะกับตัวพี่นะคะตัวพี่ของมันเนี่ยคือ HD สี่สิบหก ใช่ไหมตัวนั้นน่ะขายอยู่ที่ สี่พันเจ็ดร้อย บาทแต่ตัวนี้เป็นฝาแฝดนะคะตัวน้องขายลดราคาลงมาเหลือแค่ สามพันเก้าร้อย บาทสำหรับตัวนี้เนี่ยตอบโจทย์สำหรับคนที่อยากได้กล้องแบบ แบบพี่นะคะแต่ว่ามีงบจำกัดนะคะก็คือราคามันลดลงมาหลายร้อยบาทเลยนะคะซึ่งน้ำอิงมองว่าตัวนี้มันเป็นกล้องตัวที่คุ้มมากๆตัวหนึ่งเลยนะคะเพราะว่ามันเป็นเลนส์ HD ด้วยทุกคนแล้วก็กำลังขยายเนี่ยก็ไม่ได้ขี้ริ้วขี้เหร่เลยกำลังขยาย สามถึงสิบสอง เท่านะคะกับหน้าเลนส์นะคะทำเล็กลงมาเพียงแค่ สี่สิบ มิลนะคะทำให้สามารถมองนะคะผ่านศูนย์เปิดได้ง่าย ย่อมเยานะคะแต่ว่าคุณภาพดีแล้วก็สูงเลยนะคะและเป็นเลนส์ HD ด้วยก็คือกล้องรุ่นนี้ค่ะมันเป็นรุ่น HD สามสิบสอง เอ็กซ์ สี่สิบสี่ นะคะ SFIR เป็นตัวฝาแฝดนั่นเองนะคะตัวนี้ขายเพียงแค่ สามพันเก้าร้อย บาททุกคนก็ เล็กๆนะคะกระทัดรัดไม่หนักนะคะตัวกล้องอ่ะกระทัดรัดมากนะคะ มีน้ำหนักที่เบาด้วยนะคะ อันนี้น้ำอิงเอามาติดกับปืน ซี แซด นะคะสแตนเลสนะคะก็สวยงามลงตัวเลยนะคะ ไม่ได้ยาวเกะกะมากจนเกินไปนะ แล้วก็ได้ขาจับมองลอดศูนย์เปิดแบบนี้เลยนะคะน้ำอิงแถมให้นะคะสำหรับใครที่ซื้อกล้องแบรนด์น้ำอิงนะคะแถมขามองลอดศูนย์เปิดให้ทุกคนนะคะ ทุกคนสังเกตว่ามันเล็กกระทัดรัดมากอ่ะ ใช้งานได้แบบสะดวกคล่องมากๆนะ เนี่ย สวยงามลงตัวนะคะบวกกับเป็นเลนส์ HD ด้วยนะทุกคนถือว่าเป็นอีกรุ่นหนึ่งนะคะของแบรนด์น้ำอิงนะคะที่ขายดีมากๆเลยนะคะขายดีมากอันนี้น้ำอิงผลิตมาล็อตที่สามละ สาม สี่ละนะคะก็มีคนถามหาตลอดนะคะกับตัวพี่นะตัวพี่ตัว สี่พันเจ็ดร้อย นั้นไม่ต้องพูดถึงอันนั้นขายดีอยู่แล้วนะคะแต่ตัวน้องอ่ะพอทำมาในราคา สามพันเก้าร้อย อ่ะโอ้โหตอบโจทย์ลูกค้าสายล่ามากๆเลยนะคะสำหรับใครที่ชอบกล้องที่น้ำหนักเบานะคะเล็กและเป็นเลนส์ HD คือเลนส์ใสและชัดนั่นเองนะคะก็แนะนำเป็นรุ่นนี้เลยนะคะติดได้กับปืนทุกแบบนะคะทุกชนิดเลย ซี แซด เนี่ยได้ทุกตัวทุกรุ่นเลยนะคะอยู่ที่ความชอบนะคะประมาณนี้ค่ะสำหรับใครที่อยากเห็นเส้นเล็งนะคะเดี๋ยวขึ้นเส้นเล็งให้ดูนะคะ ปิ๊ง เหมือนเดิมนะคะ ใครสนใจนะคะ ติดต่อน้ำอิงมาได้เลยนะคะ ที่ ไลน์ ไอ ดี นะคะ แล้วก็เบอร์โทรศัพท์โทรมาได้เลยตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะจ๊ะ วันนี้ไม่มีอะไรมากแค่มาบอกว่ากล้องแบรนด์น้ำอิงนะคะ ทุกรุ่นทุกแบบทุกตัวนะคะ น้ำอิงตั้งใจนะคะ ออกแบบและผลิตมานะคะ และตั้งใจเนี่ยที่จะส่งมอบให้กับ เอฟ ซี นะคะ ทางบ้านมากๆเลย ใครอยากอุดหนุนนะคะ สนับสนุนสินค้าน้ำอิงก็ติดต่อมาได้เลยนะคะ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ